เทคนิคง่ายๆ เพิ่มรายได้พันเท่า แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ใครอยากทำได้ ตามครูมาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ วันนี้ต้องเก็บไว้เป็นส่วนตัวเลย เพราะอันเนี้ย มันสำคัญกับคุณที่สุดถ้าคุณอยากมีรายได้พันเท่าในปีนี้ค่ะ จะบอกให้นะ คนส่วนใหญ่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เฮ้ย ปีนี้ฉันอยากจะมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แต่ทำไมเขายังไม่ถึงตรงนั้นสักที เพราะว่าเขาไม่ทำเจ็ดข้อนี้ แต่วันนี้ครูจะให้แค่สามข้อพอ ข้อที่หนึ่งค่ะ ตื่นเช้ามาก็เรียกว่า Golden Hour คุณต้องอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงทุกวันค่ะ เพราะว่าการอ่านหนังสือมันคือการฝึก กล้ามเนื้อสมองและกล้ามเนื้อของความคิดค่ะ วันนี้คุณตื่นมากี่โมง แล้วคุณทำอะไรบ้าง บอกได้เลยว่ารายได้คุณจะเพิ่มหรือเปล่า ลองเช็คตัวเองข้อที่หนึ่งทำได้หรือยัง ถ้าตอนนี้ทำไม่ได้ ให้คุณย่นระยะเวลาการตื่นออกมา แล้วคุณก็อ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงให้ได้นะคะ โฟกัสกับมันให้ได้ แล้วหลังจากนี้หนึ่งปีชีวิตคุณไม่มีทางเหมือนเดิมค่ะสองค่ะ คนก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน คือคุณจะต้องจัดตารางเวลาสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันนี้ออกมาให้หมด ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรที่ทำอยู่แล้วเป็นรูทีนหรือว่าเรื่องใหม่ที่คุณต้องการจะทำนะคะ เขียนออกมาให้หมดเลยว่ามีอะไรบ้าง ถ้าทำออนไลน์คุณก็ต้องเขียนออกมาว่า คุณจะไลฟ์กี่โมงทำคลิปกี่โมง ตัดคลิปกี่โมง แล้วงานอื่นคุณต้องทำอะไรบ้างซักผ้าถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียนออกมาให้หมดทุกทุกอย่างหลังจากที่คุณอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สามค่ะสำคัญสุดๆเลย คุณต้องจัดตารางความสำคัญงานที่คุณต้องทำในวันนี้ อะไรสำคัญมากที่สุดออกมาสามเรื่องค่ะ แล้วก็ต้องทำเรื่องนั้นก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่จัดตารางความสำคัญเสร็จเรียบร้อย พอไม่จัด คุณก็ไปทำในสิ่งที่คุณชอบทำก่อน งานทั้งหมดทั้งมวลในหนึ่งวันที่คุณเขียนออกมา มันจะมีงานที่คุณชอบทำและเป็นงานที่บางงานที่คุณเนี่ยต้องเผชิญกับความลำบากใจอ่ะหรือว่าขอหลีกเลี่ยงไปก่อน ขอทำเป็นรายการสุดท้าย อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบในการอ่านหนังสือ แล้วคุณก็เขียนว่าวันนี้ฉันต้องอ่านหนังสือ สมมติว่าตอนเช้าคุณอ่านไม่ได้ แต่คุณเขียนว่าฉันต้องอ่านหนังสือประมาณสิบห้านาที คุณรู้ป่ะ คนที่ไม่มีสำเร็จในโลกใบนี้จะถอยเรื่องการอ่านหนังสือออกไป แล้วสุดท้ายในวันนั้นก็ไม่ได้อ่านอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณจัดตารางความสำคัญให้ได้ค่ะ ว่ามีงานไหนสำคัญที่สุดสามงาน แล้วทำงานสำคัญนั้นให้จบก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำงานอื่น งานที่สำคัญน้อยที่สุดเก็บไว้ เพราะบางทีคุณไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ถ้าคุณทำสามเรื่องนี้ครบนะคะ สูตรลับสร้างเงินของไบรอันเทซี่ค่ะ ใครทำได้พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนะ